สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เกี่ยวกับการได้ว่าจ้างช่างประปา มาทำการรื้อถอนเพื่อติดตั้งท่อประปาใหม่ทั้งระบบ รวมถึงท่อน้ำทิ้งด้วยครับ การเดินระบบน้ำประปาใหม่ เริ่มจุดแรก เริ่มตั้งแต่มิเตอร์น้ำสาธารณะ เข้าไปภายในบริเวณพื้นที่ของบ้านครับ ซึ่งมีคนถามเข้ามาเยอะเลยว่าทำไมถึงเปลี่ยนใหม่ เดินลอยหรือฝัง อ่า ครับ ผมให้ช่างเดินแบบฝังไว้ครับ หลังจากปรับปรุงระบบท่อน้ำประปา และท่อน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้ว ผมมีแผนที่จะเทดินถมพื้น ปรับพื้น เกลี่ยพื้น ให้สูงกว่าระบบประปาที่วางไว้ เพื่อเทปูนปูกระเบื้องครับ สำหรับช่างคนนี้นะครับ ดูจากรายละเอียดของงาน ผมถือว่าความน่าเชื่อถือ ความรับผิดชอบ ความไว้วางใจ โอเคเลยนะครับ แล้วอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ดูกันยาวๆดูให้จบคลิปครับ และจะมี อี พี ที่สองต่อจากคลิปนี้ที่ไม่อยู่ในข้อตกลงกันนะครับ โดยจะทำการเปลี่ยนท่อน้ำทิ้งอีกสี่บ่อพักน้ำต่อไป อยากรู้ อยากถามก็ทักมานะครับ หรือคอมเมนต์มาก็ได้ครับ